ฟ้า10 9
เลือกที่นั่งได้เลยสีส้มสีฟ้าที่ว่างครับ
นี่เท่าไหร่อ่ะ
140 บาท
อ๋อสีฟ้าใช่ไหมเอาอันนี้
ส้ม120 บาท เดี๋ยวน้องมีบัตรสมาชิกไหมครับ
ไม่มีครับ
สมัครไหม20 บาทลด30 บาท
อ้าว
สมัครเนาะ
สมัครก็ได้
สมัครอันนี้เลย
โอเคครับสมัคร20 บาทลด30 บาทคุ้มครับ สมัครเลยละกันเราจะได้ส่วนลด30 บาท ก็จะมีส่วนต่าง10 บาทแต่ว่า บัตรเนี่ยก็จะเอาไว้ใช้ได้ในโอกาสหน้านะครับ เลือกแบบตรงนี้เลยนะฮะกึ่งกลางจอนะฮะอยู่ฝั่งด้านหลังสุดนะฮะแถวหลังสุด นะครับ ส่วนมากเขาจะดูเป็นคู่คู่กันนะ สำหรับผมนี่ฉายเดี่ยวนะครับ ฉายเดี่ยวนะดูเดี่ยว เร็วแรงทะลุนรก10แหมน่าจะฉายลง10นะ <laughs> ครับลงสีนะฮะ โอเคนะครับ ไปซ้ายขวาไปซ้ายดีกว่า ไปขวาดีกว่า
ตอนนี้คืองงมากนะฮะเข้ามาในโรงหนังแล้วปรากฏว่าไม่มีใครเลยนะฮะนี่ผมมาดูหนังผีหรือเปล่าเนี่ยนะฮะดูเข้ามาดู The Fast เนี่ยจริงๆ The Fast ไม่น่าจะว่างขนาดนี้นะ แต่ว่าเอาละยังไม่ถึงเวลาหนังฉายนะอาจจะมีคนเข้ามาเพิ่มเติมแต่ว่าดูจาก การจองแล้วเนี่ยก็มีคนจองอยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าหนังเนี่ยเหลืออีกประมาณ5นาทีนะฮะถึงจะเริ่มฉายเอาเป็นว่าผมก็มานั่ง รอไปก่อนก็แล้วกันนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตนะครับที่จะไม่ถ่าย ภาพนะฮะซึ่งเป็นกฎของการชมภาพยนตร์นะครับซึ่งก็ขอนั่งอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ผ่านไป 2 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะหนังจบแล้วนะครับก็ กลับบ้านนะฮะงัวเงียมากฮะตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจาก ห้างสุรินทร์พลาซ่าไปขึ้นรถไฟกันนะครับสำหรับภาพยนตร์ The Fast นะครับสนุกมากนะฮะซึ่ง The Fast Furious นะครับแต่ละภาคนั้นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะสำหรับภาค 10 เนี่ยนะครับก็จะเน้นเกี่ยวกับการระเบิดส่วนใหญ่นะฮะส่วนมากจะมีฉากระเบิดซะส่วนมากนะครับแล้วก็ ที่หนีไม่พ้นก็คือฉากของการไล่ล่านะครับแล้วก็ ฉากปล้นเงินนะครับแล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะสำหรับ The Fast 10 เนี่ยได้ทิ้งท้ายไว้ว่ายังไงก็มีภาคต่อแน่นอนนะครับสำหรับ The Fast 11 นะฮะก็รอติดตามรับชมกันละกันนะครับ
ครับตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะครับอยู่ที่สถานีรถไฟ สุรินทร์นะครับ ดูหนังจบแล้วนะครับสบายเลยนะฮะ สนุกมากนะฮะ The Fast นะครับ The Fast 10 ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะครับตีตั๋วรถไฟกลับไปลำชีนะครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อตั๋วกันนะครับ ไม่รู้ว่ากี่บาท ซึ่ง40ไปสุรินทร์เท่าไหร่พี่
ไปไหนครับ
<laughs> ไปลำชี อัตราพิเศษมันเท่าไหร่นะ
ลำชี 22 บาท
เท่าไหร่นะครับ
22 บาท
22 บาท ครับเป็น ราคาที่ ใช้อัตราพิเศษนะครับอัตราพิเศษนี่หมายความว่า รถไฟจะคิด ค่าธรรมเนียมรวดเร็ว เป็น อัตราพิเศษ จากปกติ นะครับ ซึ่งถูกลงเพราะว่า ระยะทางนะครับเกี่ยวเนื่องกับระยะทาง รถเข้าเท่าไหร่นะครับ
4 ทุ่ม 50ครับ
4 ทุ่ม 50นะครับ โอเค22 บาทค่าตั๋วขากลับจะแพงกว่าเพราะว่า เที่ยวกลับเนี่ย ผมต้องนั่งรถเร็วขบวน140เพราะว่า เราไม่ทันรถเที่ยว420นะครับ420เป็นรถท้องถิ่น นะฮะก็เลยต้อง รอขึ้นขบวน140แทนนะครับ
ตอนนี้นะครับขบวน 140 นะฮะกำลังเคลื่อนเข้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ ซึ่งน่าจะใช้หัวรถจาก QSY นะฮะไฟสว่างไสวมาเลยนะครับ ขบวน 140 นี่ต้นทางจาก สถานีรถไฟอุบลราชธานีไป สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เนื่องจากเป็นขบวนรถเร็วนะฮะปกติจะต้องมีค่าธรรมเนียมรถเร็วเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนี่50 บาทนะครับ แต่ว่ากรณีที่เป็นอัตราพิเศษอย่างที่ผมซื้อเมื่อกี้นี้ก็คือว่า ระยะทางไม่เกิน ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะไม่แน่ใจว่าไม่เกิน100กิโลหรือ50กิโลเมตรนี่แหละ ก็จะคิดให้เป็นอัตราพิเศษ นะก็คือไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเต็มอัตรานะครับ ก็เลยได้จ่ายแค่22 บาทซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องอัตราพิเศษเราจะต้องจ่าย52 บาทนะฮะ วันนี้ขบวนรถเร็ว140พ่วงรถ นอนแอร์ชั้น2มาด้วยนะครับ สีม่วงๆคันเมื่อกี้นี้นะฮะ อันนี้เราขึ้นไปบนรถไฟกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกท่านนะฮะเข้ามาอยู่ในขบวนรถไฟที่140นะครับ จากสถานีอุบลราชธานีไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แต่ว่าผมจะนั่งแค่สถานีเดียวคือจากสุรินทร์ไปลำชีนะฮะ ตู้นอนอยู่ด้านหน้านะครับตู้ที่ผมนั่งอยู่จะเป็นรถ ชั้น3นะครับ ตอนนี้นะครับขบวน140ก็เคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟสุรินทร์แล้วนะฮะ สถานีต่อไปก็คือสถานีรถไฟลำชีนะซึ่งผมก็จะลงสถานีถัดไปข้างหน้านี่เลยนะฮะนั่นหมายความว่าผมเดินทางอยู่บนขบวนรถขบวนนี้ประมาณ8นาทีนะครับ ขบวนรถ140เนี่ยเป็นรถเร็วแต่ว่าจริงๆแล้วคำว่ารถเร็วนี่ก็คือ จอด เพียงบางสถานีนะครับไม่ได้จอดทุกสถานี นะครับแต่ว่าจะจอดถี่กว่ารถด่วนนิดหนึ่งนะครับใช้ความเร็วนี่ก็90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ และตอนนี้ผมก็มาถึงที่สถานีรถไฟลำชีเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยสวัสดิภาพ โดยขบวน 140 อุบลราชธานีสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นะครับขบวน 140 นะฮะเป็นรถเร็วนะฮะซึ่งพ่วงรถนอนและรถชั้น 2 ปรับอากาศมาด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปได้ด้วยดีนะครับ เราเสียค่าใช้จ่ายนะครับค่าเดินทางขาไปนะฮะรถไฟท้องถิ่นนะครับ2 บาท นะฮะแล้วก็ค่า รถสามล้อเครื่องหรือรถตุ๊กๆ40 บาทนะฮะ ผมซื้อ ขนมปังไป40 บาทแล้วก็ จ่ายค่าตั๋วหนังไป130 บาทนะฮะรวมค่าบัตรด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วย ค่าเดินทางกลับโดยขบวน140ขบวนนี้นะฮะ22 บาทนะฮะ รวมแล้วนะครับผมใช้เงินทั้งหมด234 บาทนะฮะเลขสวยเลยนะฮะ234 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวในราคาประหยัดนะฮะไม่แพงมากสักเท่าไหร่ส่วนน้ำท่าอะไรเนี่ยนะฮะก็หิ้วไปกินเองก็ได้นะฮะใส่กระเป๋าไป <laughs> นะครับโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม หวังว่าในโอกาสหน้านะครับผมจะพาไปเที่ยวตรงไหนต่อนะก็ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปนะฮะสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ